เป็นที่เข้าใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าเงินเยียวยาน้ำท่วมเนี่ยจะจ่ายให้เฉพาะผู้ที่มีกรรมสิทธิ์เท่านั้น ถือเป็นระเบียบที่ปฏิบัติของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ
อืม
โดยคุณต้องอาศัยอยู่เป็นประจำในบ้านหลังนั้น ซึ่งคุณนฤพรเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้รับเงินซึ่งคุณนฤพรเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเพียงบ้านหลังเดียวเท่านั้นนะคะ
ค่ะเอาพูดง่ายๆท่านผอ.สำนักงานเขตดอนเมืองเนี่ยก็เหมือนกับว่าไปยึดหลักเรื่องของกรรมสิทธิ์ทางกฎหมายเรื่องของบ้านที่ว่าไม่ไม่ไม่สามารถเป็นเจ้าของบ้านสองหลังเอาเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์ที่มีระบุไว้ในกฎของปภระเบียบของของปภข้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้าจุดหนึ่ง ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยก็เลยแต่ว่าได้ดูความเป็นจริงไหมคะสภาพความเป็นจริงที่ที่นั่นเนี่ยมีคนอยู่คือมีคุณพ่อคุณแม่ของคุณนริศพรอยู่สองท่านนะคะแล้วก็บ้านเนี่ยเสียหายจริงโดยรอบถ้ามีการจ่ายให้บ้านโดยรอบแสดงว่า
ค่ะ
ก็ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์เดียวกันจะมีการเข้าไปเขาไม่ได้มีการแนะนำเรื่องของการหาทางออกในการเขียนคำร้องไหมคะ
คิดว่าตรงนี้นะคะทางคุณนฤพรเนี่ยน่าจะได้รับคำชี้แจงจากทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตเป็นที่เรียบร้อยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ทางสำนักงานเขตก็ได้ชี้แจงกับคุณนฤพรเรียบร้อยแล้วว่า ต้องเป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คืออยู่ที่ว่าคุณนฤพรนฤพรเนี่ยนะคะ ถือกรรมสิทธิ์ที่บ้านที่ดอนเมืองเนี่ยคือ เป็นเจ้าของบ้านด้วยหรือเปล่าอันนี้ทาง
อืม
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ค่ะคุณอริศพรชี้แจงเมื่อสักครู่นี้บอกว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นคนเป็นกรรมสิทธิ์ในแง่ของเป็นผู้จ่ายเงินซื้อบ้านให้คุณพ่อคุณแม่แต่ว่าชื่อที่เป็นเจ้าบ้านเนี่ยไปเป็นชื่อที่อยู่ในบ้านที่จังหวัดนนทบุรีแต่บ้านที่ดอนเมืองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้ไม่ได้มีชื่อเป็นเจ้าบ้านแต่เป็นคุณพ่อเป็นเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้กลายเป็นช่องโหว่ที่ทำให้ตกหล่นหรือว่าหลุดหลุดออกจากเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเยียวยาน้ำท่วมค่ะคุณจริยาคะผอ.เขตดอนเมืองได้พูดถึงเรื่องนี้ไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้พูดถึงนะคะก็เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะก็เดี๋ยวทางมีความคืบหน้ายังไงจริยาจะติดต่อไปทางท่านผอ.สำนักงานเขตดอนเมืองอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพื่อชี้แจงให้คุณนฤพรได้รับทราบในเรื่องประเด็นตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะฝากสอบถามด้วยว่าเอ๊ะพอจะมีมีมีเขาเรียกว่าวิธีการ
มีวิธีทางแก้ไขยังไงได้บ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่ายังน่าจะสามารถยื่นคำร้องได้อีกที่ที่ตกหล่นถ้ามีงบประมาณเหลืออยู่นะคะ ค่ะฝากคุณจริยานะคะไปถามสอบถามผอ.ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับไปที่สายของคุณนริศพรนะคะจะได้ฟังคำชี้แจงพร้อมกันคุณนริศพรอยู่ในสายแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้พอได้ยินนะคะทีมงานลุงแจ่มของเราไปสอบถามผู้อำนวยการเขตคุณภูมิพัฒน์ดำรงเกียรติศักดิ์นะคะจากสำนักงานเขตดอนเมืองก็จะบอกตามที่
ค่ะ
เป็นประเด็นที่ที่สงสัยกันว่าเอ๊ะตกลงว่าถ้าไม่ใช่เจ้าบ้านนะไม่ได้มีกรรมสิทธิ์ ในบ้านดอนเมืองเนี่ยจะได้รับเงินไหมผู้อำนวยการเขตก็บอกว่าจำเป็นต้องยึดหลักเกณฑ์ของทาง กรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยไว้ในข้อที่ ห้าจุดหนึ่ง นะคะว่าคนที่เป็นเจ้าของบ้านจะต้องเป็นบุคคลที่อาศัยอยู่เป็นประจำพูดง่ายๆคือว่า ต้องมีชื่อเป็นเจ้าบ้านส่วนสำนักงานเขตดอนเมืองก็เห็นว่าเมื่อไม่ได้อยู่เป็นประจำ และ ไม่ได้รับความเสียหายดิฉันไม่แน่ใจนะว่าทำไมผอ.ตอบแบบนี้นะฮะ
ไม่ได้รับความเสียหายนี่ไงคำว่าไม่ได้รับความเสียหายนี่ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเขาเขาเอาอะไรมาวัดในเมื่อบ้านมันได้รับความเสียหายคือการพิจารณาความเสียหายมันต้องพิจารณาที่ตัวบ้าน
อ่าคุณคุณ ค่ะ ค่ะค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะถ้าวันนี้มีภาพเดี๋ยวจะให้เห็นจะให้ขอดูภาพหน้าจอนะคะว่าตกลงภาพ บ้านตอนน้ำท่วมเนี่ยถึงอกถูกไหมฮะชั้นหนึ่งเนี่ยหมดไปเลย
ใช่ ใช่
ชั้นหนึ่งเนี่ย
หมดเลยค่ะ
เอ่อ ค่ะ ซ่อมบ้านไปเท่าไหร่
นั่นนะคือไม่ได้รับความเสียหายเหรอที่เขาพูด
ค่ะซ่อมแซมบ้านไปเท่าไหร่คะเอาตามความจริงคุณนริศพร
โอ้โห เอาตามตรงเลยนะคะ
ค่ะ
ประมาณแสนสอง
อืม ค่ะ แล้วก็มีหลักฐานมีเอกสารให้คุณแม่เป็นคนไปยื่นโดยมอบอำนาจ
มันเรียบร้อยเขามาถ่ายเอกสารถ่ายหลังโฉนด
ค่ะ แต่เขาก็บอก
สองรอบฉันยังบอกเลยว่าโอ้ทำไมถ่ายไปเยอะขนาดนี้หลังโฉนดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ลงมาดูเรียบร้อยแล้วที่บ้าน
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะเอ่อคุณต้องเข้าใจว่าไม่มีการสำรวจความเสียหายของบ้านแต่ละหลังไม่มีใดๆทั้งสิ้น
ตกลงไม่ได้สำรวจค่ะ
ถามเขตดอนเมืองได้
ค่ะ
ไม่มีค่ะทุกที่แทบจะไม่มีแต่มันอยู่ที่ว่า เอ่อไม่รู้สินะเขาจ่ายคือที่ที่ที่ร้องเรียนไปเนี่ยถึงบอกไงบอกว่ามันไม่มีมาตรฐานในการที่จะตรวจสอบเกี่ยวกับความเสียหาย
ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะ
หรือใช่
ค่ะคุณนริศพรก็เลยติดใจประเด็นนี้คือหนึ่งประเด็นที่หนึ่งเนี่ยเรื่องที่กฎหมายอาจจะเป็นเป็นการกำหนดไว้จริงนะคะกำหนดไว้ตามระเบียบของเขาที่มีอยู่แล้วนะคะที่ปภกำหนดไว้แต่ว่าประเด็นที่เขียนบอกว่าที่ทางผอชี้แจงบอกว่าไม่ได้รับความเสียหายแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา
ใช่ เออ
สองหมื่น เนี่ยตกลงยังไงเพราะว่าก็ไม่มีการสำรวจแต่ว่าเพื่อนบ้าน ข้างๆกันเนี่ยโดยรอบเนี่ยได้รับเงินหมดแล้วถ้าไม่ได้ก็ต้องก็ต้องไม่ได้เหมือนกันถูกไหมคะ
เออใช่ ก็ต้องไม่ได้เหมือนกันในเมื่อคุณเข้าใจมันรั้วไม่ไม่ใช่รั้ว ติดกันนะคะเป็นรั้วเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
รั้วเดียวกันก็คือเป็นรั้วบ้านเดียวกันเลยแต่เป็นรั้วกั้นอันเดียวกัน
ค่ะ
แต่เขาบ้านบ้านได้ได้สองหมื่นบาทก็คือเขาบอกว่าทางบ้านเราอะติดไอ้ตรงเนี้ยเรามีบ้านสองหลัง
ค่ะ
ถูกไหมฮะประเด็นนี้แต่ตามกฎหมายสาธารณบรรเทาแล้วเนี่ยเออเขามีอยู่ข้อไอ้ห้าจุดหนึ่งอ่ะเขาบอกและต้องเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์นะไม่ใช่เจ้าบ้าน
ค่ะ อืม อืมแต่แต่ว่าบ้านหลังนั้นมีคนอยู่จริงก็คือคุณพ่อคุณแม่
โอ้เขาท่านอยู่เราก็ไปนอนไปอะไรกินกัน
เป็นเจ้าบ้าน อ่า ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็ไปเยี่ยมเยียนไปกินกันไปนอนกัน
แต่ในทะเบียนบ้านเนี่ยแต่ในทะเบียนบ้านเนี่ยเป็นชื่อคุณพ่อ
แต่ ใช่แล้วก็นามสกุลเดียวกัน
ค่ะ
มันสมควรไหมที่เราจะไม่ได้เนี่ยมันสมควรไหม
อืม
พ่อแม่เรานามสกุลเดียวกับเราเรายังไม่แต่งงานเราก็นามสกุลเดียวกับพ่อแม่เราไม่ได้พิสูจน์ยากเลย
ค่ะ ค่ะค่ะอ่ะอย่างนี้นะคะรู้สึกว่ามองเห็นกันยึดมีหลักกันคนละละละส่วนนะทางทางทาง ผู้อำนวยการเขตท่านก็ยืนยันในหลักเกณฑ์ที่ตามระเบียบของปภที่ให้ยึดปฏิบัตินะคะ
ก็นั่นแหละสิก็ถึงบอกว่าเขาบอกว่าเราไม่ได้รับความเสียงงมากงงจริงๆไอ้คำเนี่ย
ค่ะ
กฎหมายเนี่ยมันจะต้องตีความด้วยความคือมันอยู่ที่การแต่ละคนตีความ
ค่ะ
ว่าฉันก็เรียนกฎหมายมาฉันไม่ได้ไม่ใช่ไม่เรียนฉันก็จบกฎหมายมา
ค่ะอย่างนี้ค่ะทีมงานของเราที่ฉันฝากทางคุณจริยาไปเมื่อสักครู่นี้ว่าประเด็นหนึ่งที่ทางผู้อำนวยการเขตดอนเมืองท่าน คุณภูมิพัฒน์เนี่ยอาจจะยังตอบไม่ครบนั่นก็คือเรื่องของการที่การเขียนคำร้องด้วยถ้าเกิดว่า ข้างๆบ้านเนี่ยของคุณนริศพรได้รับความมีเพื่อนบ้านได้รับเงินไปหมดแล้วเนี่ยประเด็นหนึ่งที่ยังน่าจะต้อง ต้องตอบให้ชัดเจนกว่านี้คือความเสียหายใช่ไหมคะที่บอกว่าไม่ได้รับความเสียหายเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
ต้องยังไงแต่ถ้าได้รับจริงเนี่ยจะต้องแนะนำทางออกในเรื่องของการวิธีการเขียนเพราะว่ากรณีนี้ไม่ได้ตกหล่นแต่กรณีนี้เป็นกรณีที่ ที่อาจจะ มี มีช่องทางกฎหมายที่ที่ที่เขียนระเบียบอาจจะไม่ครอบคลุมถูกต้องไหมคะ ค่ะ
เขาไม่ทราบเหมือนกันนะ
ค่ะ นี่นี่ในใจนี่คือหวังไม่ได้หวังแล้วใช่ไหมคะว่าจะได้
คือจริงๆแล้วเนี่ยเงินสองหมื่นเนี่ยฉันพูดจริงๆแล้วมันก้าวข้ามไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
มันก้าวข้ามคำนี้ไปแล้วแต่คนไทยเนี่ยคือเรามารู้ว่าสิทธิ์ของเราเนี่ยเราไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้
อืม
คือเราจะต้องเหมือนกับแบบว่า เราเงินเนี่ยเราเราเราไม่ต้องมานั่งแล้วเราไม่ต้องมาพูดถึงตรงเรื่องตรงเงินแล้วเพราะมันเสียหายมานานแล้วไอ้ตรงนี้แล้วเราก็ซ่อมแซมไปแล้ว
ค่ะ
แต่ไอ้สิทธิ์ของเราและความชี้แจงที่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่แบบ ไม่มีเหตุผลนะไม่มีอะไรที่แบบว่าชี้แจงให้เราพอใจได้ว่าเฮ้ยเขาบอกว่าไม่ได้รับความเสียหายก็ในเมื่อบ้านเราได้ความเสียหายเนี่ยงงมาก
อืม อืม อันนี้ประเด็นประเด็นนี้ยิ่งกว่าที่บอกไม่มีกรรมสิทธิ์อีกใช่ไหมคะ
ใช่ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งในกฎหมายบอกว่าผู้ถือกรรมสิทธิ์ไอ้ข้อ ห้าจุดหนึ่ง น่ะคุณไปแย้งกับคุณนั่นเนี่ยผู้ถือกรรมสิทธิ์ฉันล่ะเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์คนที่จะผู้ถือกรรมสิทธิ์ได้คือคนที่อยู่หลังโฉนดคือเจ้าของบ้านไม่ใช่เจ้าบ้าน
อืม ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้คุณไปแย้งเลยตรงเนี้ยในกฎหมาย
ค่ะ
ห้าจุดหนึ่ง คือผู้ถือกรรมสิทธิ์ไม่ใช่เจ้าบ้าน
อืม ค่ะอ่ะเอาอย่างนี้นะคะคุณนริศพรคะเดี๋ยวทีมงานเราจะตามต่อให้เรื่องนี้นะคะดูว่าสุดท้ายที่สุดแล้วเขาจะชี้แจงว่าอย่างไรสามารถเขียนคำร้อง ไปอีกครั้งได้ไหมในกรณีนี้เป็นกรณีพิเศษที่ดูถ้ายังมีงบประมาณเหลืออยู่นะคะ
โอ้อ้างอย่างเดียวแหละอ้างอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวลองดูติดตามดูเรื่องนี้อีกครั้งนะคะคุณนริศพรขอบคุณที่ให้ข้อมูลนะคะ
เดี๋ยวนะคะผอ.นะกฎหมายไม่แม่นลองไปดูกฎหมายใหม่
ค่ะ
บอกได้เลย
ค่ะค่ะขอบคุณคุณนริศพรค่ะขอบคุณค่ะ เป็นอีกหนึ่งกรณีตัวอย่างนะคะยังเป็นเรื่องราวที่จริงๆแล้วผ่านไปแล้วนะคะแต่เราอยากจะนำเสนอให้ผู้ชมดูว่ายังมีเรื่องที่ตกค้างแล้วก็อาจจะละเลยไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่แค่ เกิดเหตุภัยพิบัติแล้วนะคะครั้งใหญ่แล้วก็ลืมกันไปจนทำให้ สิ่งที่ยังควรจะต้องได้รับการแก้ไขเนี่ยถูกละเลยไปด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องของปัญหาการจราจรจอดรถในที่ห้ามจอดใจกลางกรุงเลยค่ะ